ละครชีวิตรัก เล่ห์รัญจวน แม้ว่าแม่ของขุนรามจะรักพวงทอง อยากจะได้พวงทองเป็นลูกสะใภ้มากแค่ไหน แต่หญิงสาวก็ไม่อาจแย่งคนรักของเพื่อนได้จึงปฏิเสธ ศรีจันทร์ผูกมัดขุนรามด้วยชารัญจวน ชาที่กินไปแล้วทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศ นางชงชาไว้ตั้งใจจะมอมยาขุนราม แต่บังเอิญแม่พวงทองมา เห็นขุนรามนั่งทำงานน่าเครียดอยู่จึงเข้าไปทักทาย ขุนราม ทำงานเหนื่อยมากหรือคะ หน้าเคร่งเครียดเหลือเกิน เอาแม่พวงทอง มาหาคุณแม่หรือ คุณแม่ไปวัดยังไม่กลับมาเลย ใช่ค่ะ ดิฉันเอาขนมมาให้คุณป้า เห็นคุณพี่หน้าเครียด ดื่มชาสักหน่อยไหมคะ เห็นมีคนชงเอาไว้พอดี บ่าวน่าจะรินเอาไว้ ก็ดีจ้ะ กำลังคอแห้งอยู่พอดี ถ้าจะให้ดียกมาให้พี่ด้วยเถอะ หญิงสาวเอาชาไปให้กับขุนรามกิน หลังดื่มไปแล้ว เขาก็รู้สึกว่านางพวงทองสวยมีเสน่ห์เย้ายวนขึ้นมาทันตา ดูยั่วยวนน่าเข้าใกล้จึงตรงเข้ามาหา แม่พวงทอง คุณพี่ จะทำอะไรอ่ะ อย่านะเจ้าคะ แม่พวงทองสวยเหลือเกิน สวยมาก สวยจริงๆแม่พวงทอง คุณพี่ อย่านะเจ้าคะ อย่าทำแบบนี้กับดิฉัน ปล่อยเจ้าค่ะ นางพวงทองพยายามห้ามปรามแล้ว แต่ขุนรามก็ไม่ฟังเสียง แล้วทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกัน นางศรีจันทร์เพิ่งกระหืดกระหอบมาถึง แล้วเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็ตกใจมาก คุณพี่ แม่พวงทอง นางศรีจันทร์เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันกอดกกกัน ในสภาพไม่น่าดูก็ตกใจ แม่พวงทอง แม่ศรีจันทร์ อะไรกัน นี่มันอะไรกันเนี่ย แม่พวงทอง คุณพี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะ ศรีจันทร์ เห็นกับตาขนาดนี้ ยังบอกว่าไม่ใช่อย่างที่คิดอีกหรือเจ้าคะ นางศรีจันทร์ตกใจมาก ร้องไห้เสียใจเตลิดลงน้ำไป แล้วก็จมหายไป ทุกคนจึงเข้าใจว่านางตายไปแล้ว ชายหนุ่มจึงแต่งงานกับพวงทองตามความต้องการของแม่ และเป็นการรับผิดชอบนางด้วย โดยที่ไม่ได้รู้สึกรักพวงทองเลยแม้แต่น้อย ท่ามกลางความแค้นใจของบุหลัน เพื่อนรักของศรีจันทร์ และเคยเป็นเพื่อนรักของพวงทองด้วย <laughs> สมใจแล้วสินะแม่พวงทองแอบหลงรักขุนรามมาตั้งนานแล้วนี่ ทำได้ยังไงแย่งผัวเพื่อนหน้าไม่อาย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะแม่บุหลันฉันไม่เคยคิด อยากจะแย่งผัวเพื่อนมา ไม่ได้ตั้งใจงั้นหรือ ไม่ได้ตั้งใจอย่างไรกัน กำลังจะแต่งงานกับขุนรามอยู่ทนโทษยังบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆขุนรามก็มาทำอย่างนั้นกับฉัน ฉันจะห้ามปรามได้อย่างไรตัวฉันก็เท่านี้แรงฉันก็เท่านี้ <laughs> คงสาแก่ใจมากสินะ ที่แย่งคนรักของแม่สีจันมาได้ เอ๊ะแม่บุหลัน ฉันบอกว่าไม่ได้ตั้งใจก็คือไม่ได้ตั้งใจสิ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ ฉันละภาวนาอยากจะให้แม่สีจันยังไม่ตายแล้วกลับมาเจอว่าหล่อนแต่งงานกับขุนรามจริงๆดูซิว่าหล่อนจะอับอายขายหน้าแค่ไหน แม่สีจันตายไปแล้วนะ ฉันจะแต่งงานกับขุนรามก็ไม่ผิดในเมื่อแม่สีจันก็ตายไปแล้ว หล่อนอย่ามาแช่งแม่สีจันนะถ้าตายก็ต้องพบศพบ้างแต่นี่ยังไม่มีใครหาเจอ พวงทองรู้สึกเสียใจมากเสียเพื่อนไปสองคนผัวก็ไม่รัก หลังแต่งงานกันเขาก็ขอแยกห้องไม่เคยมาหาเธอเลย คุณพี่ จะไม่นอนห้องด้วยกันเลยหรือเจ้าคะ ฉันไม่อยากให้แม่พวงทองเสียหายไปมากกว่านี้ แค่ที่ฉันทำกับแม่พวงทองฉันก็เสียใจมากแล้ว แต่เราสองคนแต่งงานกันแล้วนะเจ้าคะ แม่สีจันก็ตายไปแล้ว แต่ฉันยังรักแม่สีจันอยู่ทุกครั้งที่อยู่ใกล้แม่พวงทองฉันก็รู้สึกผิดทุกครั้ง ที่เป็นสาเหตุทำให้แม่สีจันต้องตาย จะมีวันที่คุณพี่รักดิฉัน เหมือนกับรักแม่สีจันบ้างไหมเจ้าคะ ฉันไม่รับปากแม่พวงทองหรอก ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา ชายหนุ่มออกไปจากห้องปล่อยให้หญิงสาวร้องไห้อยู่คนเดียวพวงทองร้องไห้เสียอกเสียใจทำอย่างไรขุนรามก็ไม่รัก ทางด้านขุนรามเองก็ตั้งใจว่าจะไม่รักใครอีกนอกจากนางสีจันทร์แต่เขาก็เกิดไปถูกใจในความสวยของบุหลันเพื่อนรักของนางสีจันทร์ นางเองก็แอบหลงรักเขามาก่อนหน้านี้แล้วเช่นกัน แม่บุหลัน มาทำบุญหรือ ใช่ ฉันมาทำบุญให้แม่สีจันทร์ เผื่อว่าบุญกุศลที่ทำจะทำให้แม่สีจันทร์กลับมา ฉันขอโทษนะเรื่องนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจ จะมาขอโทษฉันทำไม ฉันไม่ใช่แม่สีจันทร์สักหน่อย คุณรามเองก็ไม่ได้เป็นอะไรกับฉันเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาขอโทษ ก็แม่บุหลันเป็นเพื่อนรักกับแม่สีจันนี่นา ฉันยังหวังว่าแม่สีจันจะไม่ตายและรีบกลับมาโดยเร็ว ขุนรามเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านตัวเองกับเรือนของบุหลัน จนหญิงสาวหวั่นไหวที่ตั้งใจว่าจะไม่แย่งสามีของเพื่อนก็ทำไม่ได้ แม่บุหลัน ฉันรักแม่บุหลันมากนะ แม่บุหลันจะแต่งงานกับฉันได้หรือเปล่า แต่คุณพี่มีเมียแล้วนะเจ้าคะ มีแม่พวงทองเป็นเมียอยู่แล้ว จะมาขอดิฉันแต่งงานได้ยังไง แต่พี่ไม่ได้รักแม่พวงทอง พี่แต่งงานกับแม่พวงทองแค่ในนามเท่านั้น ถ้าคุณพี่สัญญาว่าจะไม่นอนกับผู้หญิงคนไหนอีก นอกจากอีฉันเพียงคนเดียว อีฉันก็จะยอมแต่งงานกับคุณพี่เจ้าค่ะ ได้ พี่ให้สัญญา พี่จะอยู่กับแม่บุหลันเพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อขุนรามได้ให้สัญญาแล้วอย่างนั้น งานแต่งงานระหว่างบุหลันกับขุนรามจึงเกิดขึ้น ทำให้นางพวงทองโมโหมากบุกมาอาละวาด ไหน อีหน้าไหนมันด่าข้าว่าแย่งผัวเพื่อน ตัวเองก็หน้าไม่อาย ก็แม่สีจันตายไปแล้ว มันผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้ว ถ้าแม่สีจันยังไม่ตายก็คงจะโผล่หน้ามาแล้ว แต่หล่อนก็กำลังจะแย่งผัวฉันนะแม่บุหลัน หล่อนได้มาอย่างไม่ถูกต้อง อีกอย่างคุณพี่ก็ไม่ได้รักหล่อน หล่อนจะมาด่าฉันได้ยังไง แล้วหล่อนล่ะ ได้คุณพี่มาอย่างถูกต้องงั้นหรือ ทั้งๆที่ฉันแต่งงานเป็นเมียออกหน้าออกตาแล้ว หล่อนก็ยังมาแต่งงานกับเขาซ้ำ แต่คุณพี่เขารักฉัน เขาไม่ได้รักหล่อน นางบุหลัน ทำไม นางพวงทอง หล่อนอิจฉาฉันหรือ ที่คุณพี่รักฉัน แต่งงานกันมาตั้งนาน แต่คุณพี่ไม่เคยยุ่งกับหล่อน สองสาวมองกันด้วยความเกลียดชัง พวงทองแสนเจ็บใจ เพราะขุนรามเอาแต่คลุกอยู่กับบุหลัน ไม่เคยมาหาเธอเลย แม่พวงทอง แม่ละสงสารแม่พวงทองจับใจ แม่บุหลันใจร้ายเหลือเกินเจ้าค่ะ คุณพี่เองก็ใจร้าย แต่งงานมีเมียสองคน แต่รักเมียไม่เท่ากัน ไม่เคยมาหาฉันเลยเจ้าค่ะ แม่จะไปคุยกับพ่อราม ทำแบบนี้แล้วมันไม่ถูกต้อง นางช้อยรับปาก สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าอย่างไรจะต้องคุยกับลูกชายเรื่องนี้ให้จงได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ